สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชซีทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาซ่อมฮอจิ๋วกันนะครับผม ตัวนี้เป็น XK นะครับ เป็นงาน XK เค หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส นะครับ นี่นะครับ อาการก็คือตกมาสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ครับสายอะไรสายหางนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนหางแล้วก็เช็คชุดไฟนะครับ แล้วค่อย test บินนะครับ เซตบอร์ดให้เรียบร้อยแล้วค่อย test บินนะครับผม ไปครับลุยนะครับ นี่นะครับ ส่งมาให้ครบชุดนะครับ รีโมทตัวลำ อันนี้เป็นเพื่อนๆ พี่น้องชาว อาร์ ซี จากต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาให้ผมซ่อม ก็เดี๋ยวลองดูครับผม ครับผมก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซตบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ บอร์ดไม่พังนะครับผม ที่ต้องเปลี่ยนมี main gear นะครับ มีหางนะครับผม ชุดหางทั้งชุดนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวทดลองบินกันนะครับ แต่ว่าค่าของรีโมทเนี่ย มันต้องเซตใหม่นะครับ เพราะว่า pitch ที่เซตไว้อะมันเป็น pitch ที่ผิดปกตินะครับ คือเวลาเราเร่งนะครับ pitch มันจะเปิดถูกไหมครับ แล้วเวลามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณช่วงที่สามของกราฟ pitch นะครับ เวลาเราเร่งขึ้นไปปุ๊บ pitch จะขยับลงมาลบ แล้วก็ขึ้นกลับขึ้นไปเปิดบวกใหม่ คือกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ กราฟควรจะต้องวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับผม โอเคครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็กราฟคันเร่งด้วยครับผม กราฟคันเร่งก็เดี๋ยวปรับให้ใหม่นะครับ คือกราฟคันเร่งเนี่ย พอสตาร์ทเครื่องเนี่ยฮอหมุนเลยสตาร์ทด้วยรอบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นเริ่มจากศูนย์นะครับ เราจะได้แบบเวลาเราเริ่มเล่นเราควรจะเป็นคนสั่งรอบนะครับ ค่อยๆสั่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เราดีดคันเร่ง throttle hold เสร็จปุ๊บมอเตอร์หมุน เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ก็จะออกอาการหมุนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มที่รอบสูงเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองไปบินดูนะครับผม อันนี้คือเซตแบบนุ่มตามเจ้าของลำขอมานะครับ ก็คือเน้นแบบว่าบินง่ายๆนะครับ แล้วก็เน้นแบบประหยัดแบตนิดนึงนะครับผม ก็จะเซต pitch เอาไว้ไม่หนักนะครับ เอาไว้แบบบินนุ่มๆ บินชิวๆเล่นนะครับผม โอเคครับ ไปบินกันครับ pitch gauge เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ฮอไซส์นี้นะครับ base มันอ่อนนะครับ ใช้ pitch gauge จับไม่ได้นะครับ ต้องเป็นฮอไซส์นี้นะครับผม ประมาณนี้ base หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้เป็น เอ็ม ศูนย์ สาม base มันแข็งนะครับ นี่นะครับ base มันแข็ง ตัวนี้ตี สาม ดี ได้สบายนะครับ base มันแข็งจับ pitch gauge ได้นะครับผม ตัวนี้จับไม่ได้ใส่ pitch gauge แบบปุ๊บ base ตกเลยนะครับ วัดยังไงก็มันไม่มีความจำเป็นครับ อันนี้เราอาศัยการปรับด้วยสายตาแล้วก็ปรับระยะของ swash plate ให้อาการบินดีที่สุด เท่านั้นก็โอเคแล้วครับ โอเคครับผม ผมก็ไล่ปรับให้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองบินดูนะครับผม ส่วนที่รีโมทนะครับ การเล่นนะครับ ก็สวิตช์นี้นะครับ เป็น Throttle Hold นะครับผม ยกขึ้นมานะครับ รอบคันเร่งจะไม่หมุนนะครับ ทำให้เราพร้อมที่จะเล่น แล้วเราค่อยดีดสวิตช์เพื่อปล่อยรอบนะครับ อันนี้ก็ปกติทั่วไปนะครับผม Elevator Aileron อันนี้เป็น Rudder แล้วก็คันเร่งนะครับ สวิตช์นี้ก็เป็นสวิตช์ Idle นะครับ อันนี้คือรอบปกติ ถ้ากดเข้ามาหาตัวเองก็จะเป็นรอบ Idle รอบค้างนะครับผม เพื่อจะเล่นตีลังกา ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเพิ่งเล่นใหม่ๆก็ยังไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวฮอวิ่งเข้ามาหาตัวเราเอง อันนี้เป็นเกณฑ์หนักเบาของหางนะครับผม โอเคครับ ข้างบนนี่คือเบา ข้างล่างคือหางไวนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันครับ
<clears throat> ระวังเหยียบข้างหลัง <clears throat>
นี่ครับ test outdoor นะครับ ข้างนอกนะครับ มีลมพอสมควรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ pitch set เอาไว้ให้น้อยๆนะครับ จะได้นุ่มๆตามสั่งนะครับผม เดี๋ยวดึงไม้ใกล้นะครับ นี่ครับผม อาการก็ประมาณนี้นะครับ ต้องเซตสวอตใหม่นะครับ เพราะว่าตัว pitch ของ blade นะครับ เพี้ยนนะครับผม อ่า นี่มีลมนะครับ แต่เล่นได้นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวลองกระชากให้ดูนะครับ นี่นะครับ กระชากคันเร่ง เซต pitch ไว้น้อยๆก็ จะค่อนข้างนุ่มๆแบบนี้นะครับผม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระโชกโฮกฮากนะครับ สำหรับบางท่านนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่งเล่นนะครับ กระโชกโฮกฮากเดี๋ยวฮอมันจะจะเสียหลักได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวคนเล่นนะไม่ทันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลงจอดเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ สามารถบังคับกลับไปลงที่เราขึ้นได้นะครับผมสู้ลมได้นะครับหนึ่งเซลล์นะครับผมแต่เขาก็พอสู้ลมได้นะครับ แต่ถ้าเออไปบินลมแรงๆไกลๆก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่ามันเป็นฮอเล็กฮอจิ๋วหนึ่งเซลล์เท่านั้น โอเคครับ เรียบร้อยครับมาดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือปรับสวอตใหม่หมดนะครับผม
อ้อ
ลมลมลมมาแรงกว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับผม ลมแรงกว่าเมื่อกี้นิดนึงแต่ก็เล่นได้นะครับอันนี้แบตก้อนเดิมนะครับผม ผมเห็นลมแรงๆผมก็จะลอง test กับลมแรงๆหน่อย โอเคครับผมก็สู้ลมได้นะครับ สนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับผมฮอจิ๋วโอเคครับผม XK มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ